แบกมาสักพักหนึ่งว้าวในนี้ไม่มีอะไร <laughs> ไม่รู้แบกมาทำไม
อัปเดตกัน
Good to see you again.
อัปเกรดของเลย ไป
Which one?
เพราะว่าเราของที่เราใช้โอเคแล้วนะ เราให้ไหมทีเนี้ย ต่อไป enchant มันบอกว่าถ้า เอช พี เอช พี อะไรนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหมายถึงอะไรอะ over แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะหมายถึงเลือดเราลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะ
เลือดเราต่ำน่าจะต่ำกว่าแปดสิบมั้งมันไม่ได้เขียนว่า below หรืออะไรด้วยน่าจะหายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ หาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โหมันไม่ได้เขียน below พูดยาก
How about this?
ไปเพิ่ม เลเวลหน่อย
This one? Thank you. This one? Thank you.
เราไม่ได้หมวกดีๆทั้งนี้แต่หมวกแบบเนี้ ย
This one? This one?
แต่ enchant หน่อยก็ดี ขอ enchant ของหน่อย
Which one?
โอเค เปิดจะติด
How about this?
ไป
No pressure.
สาธุนะโมสังฆ
ไม่ติดเลยเมื่อกี้ ทำเพื่ออะไรไม่รู้ enchant ไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้
Maybe next time. No pressure. How about this?
เฮ้ย ติด เมื่อกี้ติดนะ
ไม่ติดอ่ะ
ติด
Which one?
อ๋อเขียว
No pressure.
ของเขียวติดอยู่ ดีดี
ดวงดีเว้ยแล้วก็จะเอาไว้ให้ไฟไฟด้วย
อ่า เรามาขายของดีกว่าว่าของชิ้นไหนเราไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ
ナイスチョイスですね。
ขายเผื่อจะแบบว่า จะได้เงินเอาไป enchant ไปทำอะไรพวกนี้
ナイスチョイスですね。ありがとうございます。ありがとうございます。
หรือว่าซื้อของพวกนี้เอามาใช้แค่นั้นแหละ อันนี้อะไรอ่ะ เพิ่ม เอช พี สามสิบ ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เพิ่ม เอช พี เหรอ
ナイスチョイスですね。
เออมัน recover มันก็แค่ฟื้นฟู เอส พี ไปประมาณแบบเป็นวิอะ
อ๋อเป็น V เหรอ
มันเหมือนเป็นหนอน
งั้นก็ซื้อมาหน่อยแล้วกัน
ใช้ในการต่อสู้ได้
งั้นซื้อมาหน่อยแล้วกัน
ありがとうございます。
ประมาณสองร้อย
มันมี achievement อันนี้ด้วยนะ ต้องเก็บของคิวประมาณแบบให้ครบห้าช่องเลย
achievement ไหน
とっても素敵なものですね。
เนี่ย ก็มันบางทีก็ห้าช่องแล้วนะ
ไม่ต้องของฮิวครบ
อ๋อ มันคือ
ห้าเลยอะ
คือแบบครบห้าห้าช่องเลยเหรอ
ใช่
คือแบบจบด่านโดยโดยของครบห้าห้าช่องเลยนะ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ของฮิวมันต้องแบบครบห้าช่อง
แต่ช่างมันเถอะ <laughs> ชอบอ่ะ ขอขอสุ่มท่า emote หน่อย ขอซื้อท่า emote สักอัน ไป เอ๋แค่นั้นแหละ
นึกถึงไอ้มีมนั่นอะสุ่มสุ่มมีโหมดแล้วแล้วมีมุมไหมไหมนี่มาด่า
เอาท่ามาใช้เล่นๆไง สุ่มแล้วอะ
えい。
อันนี้มันด่านของ
จำได้ว่าเป็นแค่โอกา
ของใครนะ
จำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่าเป็นมอดวิธีฆ่า
อ๋อ ability หนึ่ง cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ability ของเราก็มี ability แล้วเนี่ย ไม่เอา อุ้ยน้อง ฮาโตะป่ะ จำไม่ได้ จำไม่ได้อ่ะ ฮาโตะหรือเปล่า ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอ้ย ขยันปลา ติดไฟไปตบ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  ได้เงิน ฟิว เย้ แปะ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  แปะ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  โอ้ ไม่นะ
เฮ้ยมาแบบ
น้อง จะตาย อ้า หลังๆเริ่มแรงขึ้นแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
ใช่
เหมือนนั้นเมื่อกี้เลยอันที่เราเก็บมาไอ้หมัดหมัดนวมอันเนี้ย ขออยู่ก่อน ปึ้ง
เฮ้ย
โดนนะแต่ไม่โดนแต่โดนไม่หมดอะดิ เฮ้ยน้อง น้องโฮโลไลอิง อีกคนนึงชื่อไอริสส่วนอีกคนนึงไม่รู้ชื่ออะไรลืมไปละ
เบ
เบอร์ เอส โอ เอส เฮ้ยเดี๋ยวนะ ดวงอาทิตย์น้องกุล่า <laughs> เพิ่งเห็น เห็นตรงนั้นนะ
อุ๊ย ใช่เห็นเห็นนานแล้ว
กอกุล่า
แกนตุละ แม่
ดวงอาทิตย์โคตรน่ารักเลย
แม่เป็นไก่พ่อพ่อเป็นยมทูต
อืม นี่ไง เพิ่ม เอช พี จริงด้วย ของดีของดี
เอ๊ะ
เอช พี ประมาณสามสิบวิ
นั่นนอนซูบารุ เห็นปะ เป็ดอ่ะ
ไหนไหน
นั่นอ่ะ ซ้ายอ่ะ ซ้ายบน
ซ้ายบนเหรอ
ที่เป็นเป็ดใส่หมวก
อ๋อ อ่า เฮ้ยน้อง
เออพี่
น้องหัวซอมบี้ น้อง น้องขอความช่วยเหลือ เอาน้องไปด้วย
ใช่
เอาน้องไปด้วย เคยทำ achievement อันนี้หรือยังช่วยช่วยน้องอ่ะ
เลือกได้แล้วไปดูใน ในนั้นได้ ทีม
อ๋อ ติดไฟให้หมดซะ โอเค อ่ะ ไปเลย <laughs> แล้วปลาแม่นด้วยนะ ลงล็อกพอดีเลย ตอนแรกคิดว่าจะได้ตัวน้องฟรีแล้วนะ ไอตัวเนี้ย แต่มันไม่ได้ มันมีแค่นั้นอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นกลุ่มภาพ สภากลุ่ม X
อืม เฮ้ย น้อง กลุ่ม เจนศูนย์อะไม่แน่ใจชื่ออะไรอะ เจนศูนย์หรือเจนสองนี่แหละ
ศูนย์เจ็ดสไตรเกอร์
อืม เราเก็บไม่ได้ของชินะ ปิ้ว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 ขอปลาหน่อย
ใช้มันเดียว
ใส่ให้หมดเลยขอ ขอเก็บ
ว่ะ
เอานอนตาย <laughs> คนวิ่ง ไม่นะนอน นอนอย่าเพิ่งตาย เราต้องเก็บน้องที่ฮิวไว้ก่อน อ้า
จะใช้ท่าไม้ตายกับบอสใช่ไหม
ใส่เก็บไว้ใช้กับบอสถ้าไม่ตาย
แต่บางทีมันก็ช่วยไม่ได้สถานการณ์มันบังคับ
ถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องบังคับใช้แล้วล่ะ ถ้าไม่ตายอ่ะ แต่นี่คือเราไหวไง ขอเก็บฮิวหน่อย ไม่ได้เก็บฮิวละ กระจกเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีน้องอควาเอ้ย จำได้อยู่ นอน นอนไม่ได้อยู่กับมารีในด่านแรก เอ้ย ช่างเถอะ
หึ
เรา เราจะเก็บ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก็บไปเลย
เกี่ยวอะไรโปเตโต้ชิปเหรอ
จะเก็บฮิว นอน เอ๊ะ นอนเหนื่อยอะไร ขี้เกียจ ขี้เกียจทำงาน
เก็บ
ไป ติดไฟ ปึ้ง เลเซอร์ไป ตายหมด yeah ส่วนใหญ่เกมนี้มันใช้เวลากี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเหรอ
เอา
มันมีทั้งหมดห้าด่านใช่ไหม
เอาอันนี้ไหมมันสีทองนะ
อันไหนอันไหนครับดูหน่อย เก็บไม่ได้ดิ
สกัดไว้ โอ้ชิบ
มันเก็บไม่ได้ เก็บได้ยัง ยังเก็บไม่ได้
น่าจะยังอยู่ในสถานการณ์ต่อสู้ก็เลยไม่ได้
ไป ติดไฟไป ปันดานิง เก็บฮิวให้น้อง พยายามเก็บฮิวให้น้องด้วย น้องตัวสำคัญของเกมเลยไอตัวสีขาวอะ โอเคขอรับไปเก็บอันนั้นก่อน เอามาก่อน หมวกธรรมดา นั่นไง ของมันเต็มมาดิ มันเอาไว้ฮิวได้อันไอขวดก็เอาไว้ฮิวได้ ช่างเถอะ เต็มหมด <laughs> ใช้ไปสองอัน โอเค
มันมีอาชีเมนต์มันด้วยนะ
ฮะ
จบภายในห้าสิบนาที
นั่นจะจบยังไงให้ให้ให้ได้ห้าสิบนาที ถามจริง
นั่นเลย มันมันเป็นอาชีพเมนต์
มันคงไม่มีทางจบได้หรอกห้าสิบนาทีอ่ะ
มัน มันพูดว่ามันเป็นไปได้แต่ ยังไงก่อน
ใช่มันเป็นไปได้ แต่ว่ามันคือมันจะทำยังไงก่อน คือมันต้องใส่ของดีๆทั้งนั้นทั้งนั้นเลยเหรอที่ตีกับมันอ่ะ
คือ มันต้องเอา มันตีได้
บอแล้ว ขอเตรียมของคิวไว้ก่อน <laughs> โคโลเอะ
やめてよ。
หลุดมาได้ไงถามจริง
いけ。せーの。
ปึ้ง เฮ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โห เกือบ ไป
痛い？せーの。痛い？
เสร็จแล้ว
ね。
อ๋อ ติดไฟไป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 
せーの。痛い？せーの。せーの。
เอาตีปกติไปก่อน ปิ้ว ปึ้ง ตับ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  เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ไม่ต้องขยับไปไหนอะ อยู่ข้างล่างอะแหละ
やめてよ。痛い？
ฟิวเลเซอร์
おバクバクバ
โอ้บอสโอ้โอ้ใช้พาไปตายดีกว่า
อะ
ต้องมาตีพวกนี้ด้วยเนี่ย เออ
痛い？
รูปแบบออใต้ของตี
せーの。せーの。
มีท่าไปตายใช่ไหมเราก็ใช้บ้าง เอากับเขาด้วยเลย นี่ ใช้ท่าไปตาย ใช้ท่าไปตายก็ใช้กลับอ่ะ อืม ใช้มาใช้กลับไม่โกง
ตอนนี้เงินเยอะกว่า
ไป
本日はど
ネットで動かしちゃうマリオネットなんかじゃない。期待さんごっこいいな、もっとつまんない朝よりのシンデレラ、叶えたい消えたいよかっていくんだ。僕と僕との境界線。どれも正解でどれも正解だ。叶えたい消えたい歪んでいくんだ。僕と僕との境界線。君だけには教えてもいいか。